สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาชวนทำขนมของตุรกีเลยนะคะ หรือขนมแขกนั่นแหละที่แท้จริงก็คือเป็นขนมที่เอาไปทอดแล้วก็มาชุบกับน้ำเชื่อมบอกเลยว่าอร่อยมาก ก่อนอื่นนะคะเราต้มน้ำเชื่อมก่อน ต้มให้เหนียวเลยค่ะ ถ้าใครอยู่ไทยนะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะในเซเว่นเขาจะมีพวกน้ำเชื่อมสำเร็จรูปขายอะแบบนั้นใช้ได้เลย แต่มีนาไม่มี น้ำตาลทรายสองถ้วยตวง น้ำเปล่า น้ำเปล่านะคะสองถ้วยตวงเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปต้มนะคะ ต้มจนเขาหนืดเลยแหละ เราต้มประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็บีบน้ำมะนาวไปหน่อยนึง ทิ้งไว้ให้เย็นสนิทได้เลย เซโมลีน่าค่ะ ที่ตุรกีเรียกอืมิกนะ ห้าร้อยกรัม วันนี้ทำเยอะ นมค่ะ หนึ่งถ้วยตวง นมจืดธรรมดา น้ำ หนึ่งถ้วยตวง น้ำตาลทราย สองช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชค่ะ ครึ่งถ้วยตวง ผงฟู สิบกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง เสร็จแล้ว คน เราจะต้องเติมนมกับเติมน้ำไหม เพราะว่า เซโมลิน่ามันดูดน้ำไม่เท่ากัน หาอะไรปิดไว้นะคะ แล้วก็พักแป้งครึ่งชั่วโมง หลังครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เขาก็จะดูดน้ำเป็นแบบนี้ เราก็ใส่ถุงบีบเลยค่ะ ใครทำน้อยนะคะ เราก็ลดลงเหลือครึ่งสูตรนะอ่ะ ตั้งน้ำมันนะคะ วันนี้ใช้น้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันรำข้าวใช้ได้ น้ำมันมรกตอะไรก็ใช้ได้ ขอเป็นน้ำมันพืชเป็นพอ น้ำมันปาล์มไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยใช้น้ำมันปาล์มนะอ่ะ น้ำมันข้าวโพดได้ไหมได้ ใครที่ซื้อกระทะมีนาไปนะคะ ขนาดอันนี้เป็นขนาด สิบแปด เซนนะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ บีบเลยค่ะ เอาแค่นี้แหละอะ เอามือปาดจบค่ะ แบบบานๆ เดี๋ยวเราทอดนะคะ ให้เขาเหลืองทั้งสองด้าน เดี๋ยวพอด้านล่างข้างล่างนี่เขาเหลืองเขาจะลอยขึ้นมา น้ำเชื่อมจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ มันต้องหนืดแบบนี้นะ ขนมถึงจะเงาสวย ที่ทอดมาร้อนๆนะ กับน้ำเชื่อมที่เย็นตัวลงแล้ว เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะไปเคลือบ เขาก็จะเงาสวย จุ่มไปสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีแล้วเราค่อยเอาขึ้นนะ อ่ะ หัก อันที่หักเนี่ย ชิมให้ดู อืม โอ้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ ความกรอบมีค่ะ อุ๊ย หักเลย ใช้หัวบีบให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะ แล้วก็พักแป้งซีโมลิน่าให้นานกว่านี้ก็ได้ค่ะ อืม ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ